มาทำความรู้จัก 3 จ 1 ป เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและอุบัติภัยจากสารเคมีอันตราย ซึ่ง EP นี้ขอนำเสนอ จ1 แจ้ง 1. แจ้งสอ1 นายจ้างต้องจัดทำบัญชีรายชื่อสารเคมีอันตรายและรายละเอียดข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมีอันตรายตามแบบสอ1โดยสามารถแจ้งสอ1ผ่านช่องทางดังนี้ แจ้งด้วยตนเอง ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด หรือสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1 ถึง 10 ทั้งนี้ตามพื้นที่ที่สถานประกอบกิจการของท่านตั้งอยู่ แจ้งผ่านระบบ e-Service ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน แจ้งผ่านช่องทางอื่นๆ เช่น ไปรษณีย์ลงทะเบียน
2. แจ้งให้ลูกจ้างทราบ โดยการปิดฉลากที่อ่านง่ายไว้ที่บรรจุภัณฑ์หรือภาชนะบรรจุสารเคมีอันตราย ติดป้ายห้าม ป้ายเตือน ป้ายให้ปฏิบัติในการทำงานเกี่ยวกับสารเคมีอันตรายที่เห็นได้ชัดเจน ณ สถานที่ทำงานของลูกจ้าง นายจ้างจะต้องอบรมชี้แจงให้ลูกจ้างทราบถึงวิธีการทำงานที่ถูกต้องและปลอดภัย รวมถึงรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องในการทำงานกับสารเคมีอันตราย และทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อตัวลูกจ้างและสถานประกอบกิจการของท่านเองครับ สุดท้ายฝากติดตาม EP ถัดไปกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ